ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกนะครับ เรื่องของเจ้าหน้าขาว แมวที่หายออกจากบ้านในหมู่บ้านพฤกษาวิลแถวแถวบ้านคลองบะในอำเภอหาดใหญ่ตั้งแต่คืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ และก็เจ้าของประกาศตามหา ซึ่งทีมงานตัวพ่อเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ เมื่อวันก่อน ล่าสุดทางเจ้าของได้แจ้งมายังทีมงานตัวพ่อแล้วนะครับว่าแอดมินแอดมินครับ ตอนนี้เจอเจ้าหน้าขาวแล้วนะครับ โดยตามไปเจอในละแวกหมู่บ้านพฤกษาวิลนั่นแหละครับ หลังหายไปสี่วัน แต่ว่าสภาพของเจ้าหน้าขาวตอนที่ไปพบเนี่ยครับ <laughs> แม่เจ้าของบอกแทบทำแทบทำใจไม่ได้ <laughs> แทบร้องเลยครับ เพราะว่ามันผอมไปเยอะเลยครับ แล้วก็มีแผลเต็มตัวก็คาดว่ามันน่าจะไปกัดกับแมวตัวอื่นนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ พบแล้วเอามาดูแลสักพักเดี๋ยวก็กลับมาอ้วนกลับมาหล่อเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ใครที่ทราบข่าวไม่ต้องตามหาเลยนะครับ ตอนนี้พบเจ้าหน้าขาวแล้วดีใจกับเจ้าของด้วยนะครับ
ไปอยู่ตรงไหนมาไม่มีเสียงพอมาถึงข้างแย่งแม่หมดเลย